จำความฝันเจ้าของบ่ค่อยได้ว่าเลยเว้าให้ฟังบ่ทันได้
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อก็อยู่วัดนี่เนาะ
อยู่วัดนี่ประจำ
วัดหลวงพ่อว่าอยากดัง วัดของหมูนี่เนาะครับ อยู่ประจำเลยบ่ครับอยู่นี่
ก็มาอยู่ยามเว็นแต่ว่ายามคืนก็ไปนอนในบ้าน
อ๋อนะครับพ่อก็มาอยู่นี่เนาะ มาอยู่นี่ประจำอยู่วัดประจำ ครับมาเฮ็ดอีพ่อเป็นอย่างเนาะครับนี่
เป็นอัมพฤกษ์
อ๋อเป็นอัมพฤกษ์เนาะแขนขาอ่อนแรงบ่ครับ
ครับเรื่องข้างซ้าย
แขนขาอ่อนแรงข้างซ้ายนะครับเป็นมาโดนแล้วบ่ครับ
ประมาณ45 ปีแล้วถ้าปี50เนาะ
โอ้ แต่ปี50 10กว่าปีตัวนี่เนาะเป็นมานี่เนาะ
15 ปีแล้ว
ครับพ่อขอโทษเด้อครับอายุเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
56 ปี
56 ปี นะครับ อัน มาอยู่นี่ ได้ยินข่าวว่าไอ้หลวงพ่อว่าอยากดังเฮานี่เพิ่นให้ เลขนี่ถูกมาจากงวดจากปีจากนั่นนะครับแต่เพิ่นมาอยู่นี่ครับมาจำวัดอยู่นี่
เพิ่นมาอยู่นี่ก็ถือเรื่อยๆมันแต่ลางเที่ยก็เลี้ยงงวดลางเที่ยก็บ่เลี้ยงงวดเนาะ
อืม
เลยจับบ่ได้ว่ามันถือ
แต่ส่วนมากนี่ก็ถูกอยู่ตลอดมาครับ
ก็ถืออยู่เรื่อยๆบ่ได้เลี้ยงไปเลยมันแต่ก็บ่เว้นอยู่เป็นระยะคือกัน
ถูกอยู่เรื่อยๆ อืมก็มี
แล้วเราก็บ่ค่อยสนใจเล่นปานใดดอกแต่ว่าคันเราว่ามามันก็ถือดีนะ
ครับว่านี่แม่นโลด
เฮาก็ว่าเพิ่นว่ามักเล่นเฮาก็บ่หัวซาครับ
อืม
บ่ได้สนใจสิเอานำเพิ่นปานนั้นก็ว่าเพิ่นถือ
ครับ วัดเฮานี่ก็ วัดใหญ่อยู่เนาะ ก็วัดใหญ่วัด หมู่บ้านก็หมู่บ้านใหญ่อยู่เนาะครับ
ใหญ่เติบอยู่
วัดใหญ่ นะครับมีพระอยู่กี่องค์บ่นี่
4 องค์ครับ
สี่องค์ นะครับ พ่อถือนำเพิ่นแน่บ่ล่ะ
ก็ถืออยู่แต่ก็บ่ค่อยถือเพิ่นให้ยามเพิ่นได้ก็ว่ามีเงินซื้อนำเพิ่น
อืม <laughs> ครับ
รู้อยู่แต่บ่มีเงินซื้อนะ
อืม
บัดยามมีเงินซื้อบัดบ่ถือจังซี้นะ
พ่อฝันว่าจังไดก็ครับหันงวดมื้อหันฝันว่าจังไดก็
แต่มันบ่ถือดอก
ครับฝันว่าจังได
ฝันว่าพ่อใหญ่อยู่ในบ้านตาย
อืม
เพิ่นสร้างเมรุลอยมา
ครับ
รอเผานะ
อืม
นี่คือพ่อฝันว่าสิเผานายหลวงพอดีเมรุเหลี่ยมยบยบ
อืมเมนร้อยเมนร้อยน่ะ
เมรุลอย
อ๋อ พ่อใหญ่นั่นอายุเท่าไหร่ครับ
78 ปี
78 ปี อืม78 ปีเนาะ ที่ฝัน นะครับ
สิแม่นบ่ล่ะติ
สิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้นะเนาะก็เป็นความฝันเนาะพ่อเนาะ
เป็นความฝันแต่ว่า
นะครับก็ บอกเล่าให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังไป
มันก็แปลกใจแต่ว่ามันเมมคือจังงามแท้นะ
เมนนี่เหลี่ยมยุบๆแล้วบ่
ฝันว่าสิเผาผู้สำคัญจังซี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นก็ว่าเผาแล้วก็คือเมรุนี่คือมอบให้วัดเลย
อืม ฝัน ซ้ำนี่บ่ครับพ่อ
ฝันตรงนี้นะ
อ๋อฝันว่า ตัวเฒ่า
ฝันมือเลขออกเด้
ฝันมือเล็กออกฝันมือตองวดหรือบ่
เออ มัน เที่ยงเลขจะออกวันนี้เนาะฝันเที่ยงเที่ยง
ครับ ฝันตอนเที่ยง
ฝันตอนเที่ยง
ฝันยามเย็นเนาะนี่
มันเว้นผมอยากขึ้นก็เลยก็เลยว่าจมให้เจ้าของว่า
อ๋อ
มันมาฝันหางยามนี้เลขสิออกแล้วสิไปซื้อท่านติก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ เอาไว้ซื้องวดหั่นเนาะ เอาไว้ซื้องวดต่อไปนี่ติงวดวันที่ 16 นี่แหล้วเนาะ
มันสิออกงวดนี้เด้
หามาออกงวดนี้เด้บ่แน่เด้เนาะ
มันจังว่าล่ะก็บ่แน่ล่ะมันเป็นต่องวดเนาะ
ครับ พ่อซื้อหยังเนาะครับผมขออนุญาตถามซื้อเด้อนี่
ซื้อเหรียญซื้อห้าง
พ่อใหญ่ห้าง
ไปห้าง
พ่อใหญ่ห้าง
ซื้อนี่ซื้อประมวล
เอาพ่อประมวลนี่แล้วบ่ง่ายดี
ประมวล
เนาะ พ่อประมวลนะครับอยู่วัดนี่นะ ครับผมพ่อประมวล ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
บ่เป็นหยังล่ะ
ครับขออนุญาต
คนมักถือเลขอยู่แล้ว
คนมักเลขเนาะคนมักเลข เอาความฝัน
เบิ่งประจำเบิ่งว่าอีสานถิ่นแก่นก็เบิ่งประจำ
ครับ งวดนี้พ่อมักตัวใดครับตัวเลขพ่อมักตัวใด
มัก17
ฮะ
มัก17
มัก17เอา มัก17เอาพี่น้องเด้อครับพ่อประมวลเรามัก17งวดนี้ พี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์
เป็นเลขที่เคยถือมาสองเที่ยแล้วเลข17นี่
17เนี่ย17แล้วก็อันตัวเลขนี่ก็ที่พ่อฝันเห็น
ฉันเห็นพ่อใหญ่นั่นตายคืออายุ78
พ่อใหญ่ตาย อายุ78นะครับเนาะ78นี่พี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับเป็นตัวเลขความฝันของพ่อประมวล
หลักเจ็ดคือกันแล้วเนาะ
ฮะ
หลักเจ็ดคือกันแล้วเนาะ
หลักเจ็ดคือกันเนี่ยนี่ เจ็ดท้ายเจ็ดหน้า นะครับพ่อประมวลนะครับ เลขเรามาคือมัก17แล้วก็ตัวเลขความฝันนะครับฝันเห็นพ่อใหญ่ตายพ่อใหญ่ก็อายุ
มีอยู่ช่วงหนึ่ง
78ปี
อายุ54ปีบ่หลายปีผ่านมาแล้วเนาะ คือหลายงวดจนว่าคนสา เดี๋ยวนี้ผู้อื่นเขาสนใจเขาก็ยังถาม
พ่อนั่นนะ
ได้ตัวได้งวดนี้ <laughs> มันเป็นช่วงของชีวิตเนาะ
อืม อืม ครับ บางช่วงคนก็บางคนก็ถือดีดีเด้ถือเลี้ยนงวดเด้
ถือดี ว่าฝันมาจังได๋แต่ถือเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
ครับ
สี่หางวดเลี้ยงกันเขาเจ้าก็ซากัน
ครับ สามตัวนี่พ่อมักตัวใดครับสามตัวนี่ หลักร้อยเอาตัวใดใส่
เอา 2
เลขออกวันศุกร์
217หรือว่า017
เอา217กับ017บ่ครับ
ศูนย์นี่ใส่แท่นคำว่าตายนะ
217กับ017 บ่
ถ้า 217นี่คือว่าเพิ่นตายวันที่2ฝันว่าเพิ่นตายวันที่ 2
อ๋อ คนตายวันที่2เอา0ใส่นี่
ศูนย์นี่คือว่าเพิ่นตายก็เลยตายอายุ70
78
78กับ078
078เอาพี่น้องเด้อ นะครับพอเราเอา ใส่ให้นะครับเนาะพี่น้อง
เอาไปประกอบกับ17กับ78นะเอา1 2 1 7 0 7 8นี่นะ
เอา ครับ นี่ ตัวเลขความฝันของพ่อประมวลนะครับเนาะ นะครับฝันเห็นพ่อใหญ่ตาย อายุคุณพ่อ พ่อใหญ่น่ะอายุ78ปี ตัวเลขที่พ่อมักก็คือ17นะครับ หลักร้อยแล้วเอา2ใส่นะครับ217นะครับส่วน08 078นี่ เอาคนตายใส่เนาะ แม่นบ่ครับพ่อ
เราอยู่ผู้ตายใส่
เอาอยู่คนตายใส่
คนตายก็ถือว่าเป็นศูนย์เนี่ยเนาะ
ตายเนี่ยตีเป็นศูนย์หรือบ่
ตีเป็นศูนย์
ตีเป็นศูนย์เนาะ
078
ครับ078 217ตัวใดพ่อมักที่สุดครับตัวนี้ พ่อมักที่สุดเลยนี่ นะครับตัวใด
ที่สุดก็คือ17
17เอาพี่น้องเด้อพี่น้องครับ 17
17 วงกลมเลย
เดี๋ยวสิวงกลมให้นะครับเนาะ วงกลมวงกลม17นี่สามตัวได้ครับพ่อมักตัวใดสามตัวมักตัวใด
17
217
217
217นะครับอ้าวพี่น้อง
วงคือบกลม
มัก
วงเหลี่ยม
วงเหลี่ยมเนาะ พี่น้องมักกระจัดนะครับขัดกระพานเด้อนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อประมวล
<laughs> เอา
นะครับเราให้มาแล้ว17กับ217วันแน่เด้อครับงวดแรก แตกโป้งนี่เด้งวดแรก
แจกพวกนะ
งวดแรกแตกโป้งเลยแล้ว
เกิดมาหากันอีกที
จะได้มาหากันอีกเด้นี่ นะครับคุณพ่อเราก็อยู่นี่แหละวัดบ้านคอกหมู นะครับแล้วก็อยู่นี่ประจำนะครับ แต่มาก็บ่เคยถามเราจักเทื่อ ไม่ได้ถามกันนะครับ
ปกติพ่อเคยฝันแม่นบ่ครับ ฝัน
เป็นบางครั้งบางเทื่อถ้าโดนมันเราถือเลี้ยงงวดหลาย
โอ้ เลขความฝันเนี่ยถือเลี้ยงงวด
นี่ความฝัน
ครับ
ถือเลี้ยงงวด
ถูกเลี้ยงงวด
เลี้ยงงวด
เกิดพระเจ้าซากันพุ่นละ
จนเขาซ่ากันจนๆนะติ
อันพี่สาวมาแล้วว่าเขาไปขามึงตายได้บ่
<laughs> ฝันแม่นหลาย
ฝันแม่นถือจนเลี้ยงงวดเนาะ
ตอนนั้นจะพ้นอยู่บ้านเมียอยู่เมืองพ้น
โอ
ช่วงนั้น
้ ครับ เขาป่วยนะกลับมาอยู่บ้านบ่ครับ
ว่าเป็นทีแล้วก็ เอาเหตุยังไงเป็นเมื่อไรก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
อ่ะพี่น้องเด้อพี่น้อง นะครับคุณพ่อแล้วก็นะครับ แขนขาอ่อนแรงนะครับข้างหนึ่งเนาะ ครับ ตัวเลขนะครับผมของคุณพ่อประมวลนะครับ วงกลมให้แล้ว17นะครับ2ตัว17นะครับจัดไปเลยนะครับบนล่าง3ตัวนะครับ217นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมสำหรับความฝันของพ่อประมวล นะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับผม เพื่อจะได้โชคกับคุณพ่อประมวลนะครับงวดแรก นะครับงวดแรกเด้อครับชื่อท่านงวดแรกเรามาตามนะครับ17217เฮงเฮงด้วยกันทุกคนนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อครับผมขอบคุณครับ
โชคดี